สวัสดีครับพี่น้องพามาเบิง ควายงามๆนะครับอยู่ที่ ตำบลบางปลากดนะครับอำเภอองครักษ์นะครับจังหวัดนครนายกนะครับ เบิงควายเผือกไปแล้วนะครับพามาเบิงควายดำนะครับผมกะฟาร์มเฮียอุดมนะครับผม กำลังให้หญ้าเลยนะครับยามมื้อแลงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะลูกดาวเหนือนะพี่น้องสายเพชรอุดรนะครับท่านจำโมผิดนะครับพี่น้องนี่นะครับสายดาวเหนือนะครับสายเพชรอุดรนะครับ หนาๆนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัยนะครับ ทับออมสินไปแล้วนะครับพี่น้อง ลูกสาวเงินอุทัยนะครับ นี่นะครับหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับ กำลัง ใหญ่นะครับพี่น้อง หนานะครับ หนาคักหนาแน่นะครับ ไปนะครับตัวถัดมานะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้อง กับเมียสายอุทัยนะครับ ดาววสุกนะครับตัวนี้ ดาววสุกนะครับ นี่นะครับลักษณะของ ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ ข้อหนานะครับลำตัวหนาท้ายดีนะครับพี่น้อง ถือว่า มาดีนะครับ แข้งขาดีนะพี่น้องแข้งขาใหญ่ยาวนะครับ ตัวถัดมา ตัวนี้เป็นลูกเก้าเจริญเอ้ยลูกใบยกนะครับ ตัวนี้เป็นลูกใบยกนะครับพี่น้อง ลูกใบยก หนานะพี่น้อง หนาลำตัวดีนะครับ ตัวนี้เป็นควายของ ปายงนะครับ เมืองกุสีนาไลนะครับควายงามเมืองกุสีนาไลนะครับ ปายงจัดเขาฟาร์มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคงได้เห็นนะครับอยู่สนามนะครับตัวนี้นะครับ ของปายงนะครับ นี่ อันนี้เป็นแม่พันธุ์สายชลบุรีนะครับพี่น้อง กับ ลูกไส้นะครับ ซูโม่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ หนาปึกนะครับ ควายแต่ละแม่นี่คัดมานะพี่น้องคัดแต่ สุดยอดแม่พันธุ์นะครับลักษณะดีๆนะครับมาไว้ เฮ็ดแม่บอกนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นที่เด็ดนะครับ บ่ผิดหวังนะครับผู้ใดมาเบิงมาเที่ยวนะพี่น้องบ่ผิดหวังนะครับฟาร์มนี้นะครับ ซื้อฟาร์มบ่มีนะครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยแล้วบ่ได้ตั้งนะครับ โอ้อย่างดีนะครับพี่น้อง เป็นแม่พันธุ์จากชลบุรีที่มีหน้าอกใหญ่นะครับไหล่กว้างนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาสิโดดเด่นนะครับเรื่องความสูงนะครับควายชลบุรี ไปนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกนะครับ อีกหนึ่งแม่พันธุ์สุดยอดนะครับของ ทางฟาร์มนะครับ ตัวนี้เป็น ลูกของเพชรอุดรนะครับพี่น้อง ให้เบิ้งแข้งขานะครับเบิ้งไหล่นะครับ ไหล่หน้านะครับพี่น้อง ไหล่หน้าไงนะครับ เป็นลูกเพชรอุดรที่ใหญ่นะครับพี่น้องตัวเนี้ย กระดูกแข้งขานะครับ ลำโตนะครับอ่าง ถือว่า หายากนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นควายที่หายากนะครับ ตัวจริงนี่ใหญ่นะครับพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ผมให้เบิ้งนะครับ หลายๆมุมนะครับพี่น้อง ลูกสาวนะครับ ลูกสาวเขาอยู่ข้างในนะครับพี่น้อง นี่นะครับลูกสาว ตัวน้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาเขาไปเบิ้ง นี่นะครับลูกสาวนะครับตัวน้อยนะครับนี่ เรื่องพ่อนี่พ่อใดต้องถามเฮียนะครับเพราะว่าผมก็ บ่มีข้อมูลนะครับบ่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผิดพลาดนะครับพี่น้อง แต่ว่าหนานะครับ นี่นะครับ ตัวฟังนี่นะครับ ตัวใหญ่นี่นะครับเป็นลูกสาวเก่าเจริญนะครับ เมียเขาเป็นดาวเหนือนะครับ เมียเขาเป็นลูกดาวเหนือนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างนะครับหนาลึก ถือว่า <coughs> ขออภัยนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นควาย ฟันน้ำนมนะครับที่น่าติดตามอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดีนะครับพี่น้อง ปากบักใหญ่นะครับ อู้หนาคักหนาเนี่ยนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมมีภาพไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกหลายๆตัวนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็น แม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับ ที่ดีนะครับพี่น้องสุดยอดเลยนะครับ มีหลายตัวนะครับ นี่นะครับ มีแต่ตัวหนาๆนะครับ <coughs> กระดูกแข้งขาดีนะครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับ ความหนานะครับกระดูกแข้งขานี่ มาดีเลยนะครับ หนาคักนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ โอ้กินยาดีนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้นะครับ ลุงไอ้ซื้อหยังครับตัวเนี่ย
ตัวนี้คือบัวหลวง
บัวหลวงนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ
อีกตัวหนึ่งคือพ่อสนุก
อันนี้บัวหลวงนะครับ ถือว่าเป็นที่เด็ดนะครับเนี่ย เป็นลูกตัวใดครับ
ตัวนี้ลูกแม่บัวตอง
ลูกแม่บัวตองนะครับ
ของเสียเต้ย
ของเสียเต้ยนะครับโอ้ ใหญ่คักนะครับพี่น้อง150กว่า มันสิ160แล้วบ่ครับลุง
157
157นะครับ บัวเงินนะครับ
บัวหลวง
บัวหลวงนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ท้องแรกนะครับพี่น้อง
สองกระบองสิน
ท้องกับออมสินนะครับ
3 เดือนละ
3 เดือนนะครับพี่น้องรอติดตามนะครับ รอติดตามนะครับ ในรุ่นกันเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวพามาเบิงพรชนก นี่นะครับพี่น้อง พรชนกนะครับ หนาลึกคักนะครับพี่น้อง ท้องยังครับลุงตัวนี้
พอสู้โม่
อ๋อเป็นลูกซูโม่
แมน
ครับท้องยังครับ
ท้องแล้วท้อง5 เดือนแล้วท้องกับปัง
ท้ องปลาปังแปดริ้วนะครับหาเดือนนะครับพี่น้อง โอ้หนาคักนะครับ นี่นะพี่น้องหนาลึกมากดีเลยนะครับ ลูกสาวซูโม่นะครับท้องปลาปังนะครับ ถือว่าที่เด็ดเลยนะครับเนี่ย รอรุ่นนะครับกลางปี
ตัวนี้สูง158ไป
ตัวนี้สูง158นะครับเป็นลูกซูโม่นะครับแต่ว่าสูงนะครับ สายเพชรอุดรนะครับ
ขา
แข้งขาใหญ่นะครับพี่น้อง
แน่นอนล่ะ
ถือว่าที่เด็ดนะครับนี่ โอ้งามงามนะครับพี่น้อง งามคักงามเนียนะครับ
ตัวเสี่ยวแน่นอนเลย เก่ง
กระดูกแข้งขานี่ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เนื้อหนังนะครับสายเพชรอุดรนี่ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ยังไอ้เสี่ยวดมให้ป้าวะ เอา ไทยบัตรประชาป้าบ่ได้ไปก๊อปปี้ ก็บ่เป็นหยังเอานี่ถ่ายรูปบัตรประชาชน
ที่เด็ดนะครับพี่น้อง
ฝากเขาไล่
ก็
ภูผาเนาะ
เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ
ไล่อยู่ไล่ เที่ยวดมยูนเนาะครับแล้วก็ส่งหาครับ
ชาวควายงามนะครับพี่น้องถือว่าบ่ผิดหวังนะครับกับ
เอาไป เดี๋ยวเพิ่นไปเฮ็ด
ของดีเมืองนครนายกนะครับของเสี่ยอุดมนะครับ
เขาสิขับรถไปเนาะ
ผู้ใดมาเบิงนี่บ่ผิดหวังนะครับ
ถ่ายก็ได้ใส่บ้านในบ้าน
มาเบิงมาเที่ยวได้นะครับพี่น้องมาเอาแนวทาง
มีเครื่องบ่ นี่ก็ถ่ายอยู่
ผู้ใดที่เขามาก็โทรถามเฮียก่อนนะครับ
บัตรประชาชน ถ่ายเป็นหน้าหลังเนาะ ขับรถไปนี่
โอ้เขียวคู่แรก
ใกล้ๆเดี๋ยวพอไปทางก็ได้
ขึ้นแล้วนะครับ
เอาถ่ายขา ก็ต้องอันนั้นได้เอาไว้นี่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับของให้บ่าวม็อบนะครับกับช่อง YouTube บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับพี่น้อง ก็เลี้ยงไปน้ำกันนะพัฒนาไปน้ำกันนะครับตามกำลังของเจ้าของนะครับพี่น้องอย่า ไป เกินกำลังนะครับพี่น้องมันสิผิดพลาดนะครับพี่น้องแล้วมันสิเฮ็ดให้เฮา ผิดหวังนะครับอาจที่ ชีวิตเปลี่ยนนะครับ คอยก้าวไปเทละน้อยนะครับพี่น้องมีซ้ำที่เฮามีนะครับ สุขกับของที่เฮามีนะครับพี่น้อง หลายคนมีเงินกับบ่แม่นว่าสิซื้อควายได้ดีนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้หลอกขายสายพันธุ์กัน หลายนะครับพี่น้อง สายพันธุ์ บางตัวก็ จ้อยๆนะพี่น้องเอามาอัดหัวอาหาร 3-4 เดือนก็เป็นควายหนาควายอ้วนนะครับ เป็นควายหนังหนาควายใหญ่นะครับ หนังหนานะครับ มันก็เบิ่งเป็นควาย ใหญ่นะพี่น้องแต่ที่จริงบ่แม่นนะบ่ได้ใหญ่ย้อน พันธุกรรมนะครับ แต่ว่าใหญ่ย้อน หัวอาหารย้อนยาก็หลายโตนะครับ พี่น้องเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆ นี่ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพื่อ เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนานะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เก่งเก่งโซเชียล เร็ว